สวัสดีครับทุกคนวันนี้คาวบอยกลับมาอยู่กับเกม Goodbye Eternity อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะรอบนี้ผมมาเต็มแบบแน่นเอียดเลยทีเดียวเชียวนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราจะไปกันแบบแน่นๆนะครับผม
Say, hold up, wait a minute, something ain't right.
ก็ให้เรากลับบ้านไปนอนก่อนสักตื่นหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ลงมาด้านล่าง เราก็จะได้คุยกับเจ๊หัวแดงเนาะ โดยที่เจ๊หัวแดงเนี่ยเขาก็จะบอกกับเราว่าไม่ต้องเป็นกังวลนะ พี่อ้วนเขาจัดการไอ้อากิระได้อยู่หมัดเลย แถมไม่ลุ่มล่ามเจ๊ด้วยนะ เป็นคนดีสุดๆ แต่เราเนี่ยไม่เชื่อนะครับว่าไอ้เหี้ยอ้วนจะเป็นคนดีนะ คุยกันอีกนิดนึงนะครับ เจ๊ก็จะให้เงินค่าขนมกับเราเนาะ อารมณ์ประมาณแบบว่าช่วงเนี้ย business มัน booming มากๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราออกจากบ้านมานะครับ ตัวเอกของเราก็จะรำพึงรำพันกับตัวเองตามภาษาละครไทยนะครับ พระเอกเนี่ยเขาก็จะวิเคราะห์ว่าตอนนี้เรื่องของแอกิกากเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงละ เพราะไอ้เฮียอ้วนมันกุมเกมอยู่หมัดนะ แต่นั่นก็หมายความว่าคนที่น่ากลัวกว่าก็เปลี่ยนมาเป็นไอ้เฮียอ้วนแทนนะครับ เพราะงั้นแล้วเราต้องรีบหาทางเข้าไปในคลับให้ได้ ก็ให้เราไปหา noriko ที่ห้องได้เลย คือพระเอกของเราเนี่ยก็ต้องการความช่วยเหลือจาก noriko ครับ แบบว่าอยากรู้ว่าจะต้องไปซื้อเสื้อผ้าที่ไหน คือกะจะแต่งตัวดีๆ เผื่อว่าเขาจะให้เราเข้าไปข้างในคลับยังไงล่ะ แต่ก็ต้องผิดหวังเพราะ noriko stepsister ตัวร้ายแสนรักของเราเนี่ยได้ทำการปฏิเสธเราอย่างไร้เยื่อใยนะครับ คือไม่ยื่นความช่วยเหลือใดๆให้เลย ไม่เป็นไรครับ ให้เราไปที่ Love Hotel นะครับ ตามผมมาได้เลย ใจเจ้ากรรมไม่ทันได้เดินหาร้านนะครับ ก็โดนไอ้พวกกากลากไปซ้อมซะยับ แถมขโมยเงินที่เราเพิ่งได้มานะครับ ไม่ใช่เงินที่เพิ่งได้มาทั้งหมดที่เรามีเนี่ยมันเอาไปหมดเลย เรียกได้ว่าชิบหายซ้ำซ้อนสุดๆนะครับ เครียดเครียดจริงๆทำไมกูกากอย่างงี้วะฮะแหม แหมไม่ต้องโทษตัวเองขนาดนั้นก็ได้นะ อะไรของเธออีกอะจะมาล้อเลียนกันหรือยังไงอะไม่ใช่สหน่อยนายจะไปสู้พวกนั้นได้ยังไงกันล่ะ พวกมันมีกันตั้ง3คนเชียวนะ ฉันเองก็แอบดูนายได้สักพักแล้วก็ต้องขอบอกว่าฉันไม่เข้าใจนายเลยจริงๆว่าทำไมนายต้องดิ้นรนขนาดนั้นทำไมนายต้องพยายามกับเรื่องที่นายรู้ว่ายังไงก็จบไม่สวยอยู่แล้วอะทำไมต้องดิ้นรนอย่างนั้นเหรอประสบการณ์สอนให้ฉันรู้ว่าอนาคตมันไม่เคยแน่นอน ถ้าฉันทำพลาดวันนี้ นั่นแปลว่าเมื่อวานฉันยังพยายามไม่มากพอ และนั่นหมายความว่าฉันต้องพยายามให้มากขึ้นในวันพรุ่งนี้ แล้วนายจะทำยังไงต่อไปล่ะทีเนี้ยแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมล่ะ จะสู้ต่อไปแบบนี้แหละ เพราะยังมีคนที่รอพึ่งพาฉันอยู่ ถ้าฉันยอมแพ้ตอนนี้ก็ไม่ต่างจากการตายรอบที่2หรอก รอบที่2อย่างนั้นเหรอ ฉันต้องรีบเก็บเงินไปซื้อสูทให้ได้ ตามฉันมาแล้วกัน ฉันมีอะไรจะให้นายป๊าดแล้วทุกคนดูสิครับ น้องนัสึเมะเขาอาศัยอยู่ในแถบเมืองเก่าที่ตอนนี้เขาทิ้งร้างกันไปแล้ว ผมและแพ้ทางแนวนี้จริงๆนะครับ คือแพ้พวกผู้หญิงชีวิตน่าสงสารอะไรอย่างเงี้ย จะเกิดความเอ็นดูนะฮะ ตอนนี้พระเอกของเราก็ตกใจนะครับที่เธอยังอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ ก็ถามไปเธอก็ไม่ชอบที่เราเสือกอีกนะครับ อารมณ์ประมาณว่าไม่ต้องถามเยอะได้ไหมอย่างเงี้ยเนาะ ไม่นานเธอก็จะไปเอาสูทให้เรานะครับ ซึ่งสูทเนี่ยเคยเป็นของไอ้เหี้ยงอกนะครับ ตอนนี้มันไม่ใช้แล้ว เธอเลยเอามาให้เราใส่เพื่อจะได้ไปปกป้องคนที่เรารักยังไงล่ะ โอ้ support ใจ มากๆเลยนะครับคนนี้อยากจะเชียร์เป็นตัวหลักเหมือนกันนะหลังจากที่เราขอบใจเธอเสร็จสรรพนะครับก็ให้มุ่งหน้าไปที่คลับได้เลยนะครับทุกคนเข้ามาข้างในเราก็จะได้รู้นะครับว่าเฮ้ยพี่โตเขาทำงานเป็นการ์ดที่คลับนี้นี่หว่าพี่โตเนี่ยเขาก็จะเข้ามาถามเรานะครับว่าเฮ้ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าไอเราเนี่ยก็ไม่อยากลำบากพี่โตทุกเรื่องหรอกแต่พี่โตก็พูดมาคำหนึ่งครับโคตรกินใจจนทำให้เราใจอ่อนเลยนะครับคือเขาพูดไว้อย่างนี้นะฮะการที่นายตั้งใจจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่านับถือนะแต่จงอย่าลืมว่านายพึ่งพาฉันได้ทุกเรื่องได้ยินอย่างนั้นนะครับเราก็ใจอ่อนเล่าทุกอย่างให้พี่โตฟังนะครับพอพี่โตรู้เรื่องเนี่ยก็ไม่พอใจอย่างมากนะครับที่ไอ้พวกกากสันดานหมาพวกนั้นน่ะมันสิจะมาล่อแม่เรานะครับเลยได้ให้คำมั่นนะครับว่าจะคอยดูแลไม่ให้ใครมาแตะต้องตัวเธอได้นะครับได้ยินอย่างนั้นเนี่ยตัวเอกของเราก็โล่งอกดีครับที่มีเพื่อนแท้ที่ชื่อว่าโตคอยดูแลเราอยู่ไม่ห่างนะครับผมทีนี้ก็กลับบ้านไปนอนนะครับเช้ามาเนี่ยค่อยไปเจอกับเพื่อนแว่นของเรานะครับตัวเอกของเราเนี่ยก็จะได้เล่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นให้พี่แว่นนะครับรวมถึงเรื่องที่เราไปใส่หน้าพวกนักเลงมาด้วยแม้ว่าแว่นจะสะใจนะครับแต่ก็อดเป็นห่วงเพื่อนไม่ได้นะครับแว่นเนี่ยกังวลนะครับว่ากลัวว่าพวกนั้นจะไม่ปล่อยเราไว้นะครับผมตัวเอกของเราเนี่ยก็ถามหาคำแนะนำจากพี่แว่นนะครับว่าพอจะมีคำแนะนำหรือวิธีรับมืออะไรบ้างไหมพี่แว่นเนี่ยก็บอกว่าไม่มีหรอกถ้ามีก็คงจะใช้ไปนานแล้วไม่มานั่งอยู่ตรงนี้หรอกเท่าที่รู้ตอนนี้คือไอ้พวกกากเนี่ยมันคอยรับฟังคำสั่งจากคนคนหนึ่งอยู่ซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นครับคือไอ้มินาโตะหรือไอ้เฮี้ยงอกที่เรารู้จักกันนั่นแหละพอเรารู้อย่างเงี้ยเราก็แบบเครียดไง มันซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆเลยไม่รู้จะรับมือยังไงนะหลังจากที่บอกลากับเพื่อนแว่นนะครับให้กลับไปทำงานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต่อนะครับผมพอมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเหล่าบรรดาเจ้ากรรมนายเวรตัวน้อยก็โผล่กันมาแล้วรีดไถเงินนะครับแต่ว่าน้องซากุยะสาวสวยของเราเนี่ยพอรู้ว่าเรามาถึงก็รีบออกมาหาเราเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าไอ้พวกกิกี้เนี่ยก็ลุมกันแทะโลมชนิดที่จะตอกเธอให้ได้เลยนะครับเราก็แบบเข้าไปขวางไงกลัวว่าไอ้พวกนั้นจะลุมกันตอกเธอนะครับอย่าได้คิดที่จะแตะต้องเธอนะเว้ยพระเอกของเราพูดไปทำนองนี้นะฮะกะเอาหล่อๆเท่ๆเลยนะครับแต่ซากุยะเนี่ยกลับบอกให้เราเข้าไปหาพ่อเธอในร้านนะครับเดี๋ยวเธอจะจัดการไอ้พวกเชี่ยนี่เองสาบานเลยนะครับว่าตอนเล่นครั้งแรกเนี่ยคาวบอยโคตรจะกลัวเลยนะครับกลัวว่าเธอจะโดนตอกตามพล็อตโดจิน NTR เนี่ยแหละแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยปรากฏว่าคุณพ่อตาเขาก็โผล่เข้ามารับมือกับสถานการณ์ได้อย่างดีเลยนะครับพอไอ้พวกกิกี้ไปกันจนหมดนะครับพ่อหน้ามนของเราเนี่ยก็รีบเข้าไปหาเธอนะครับแล้วก็แสดงออกถึงความห่วงใยและถามไถ่เธอว่าเป็นอะไรไหมซากุยะเนี่ยพอรู้ว่าเราเป็นห่วงเธอนะครับก็แอบดีใจด้วยแหมผมเลยอยากให้เธอเลิกอยากเป็นนางเอก AV นะครับแล้วมาเป็นแฟนเราแทนอะไรอย่างนี้โอเคเพอเยอะแล้วนะฮะเข้าเรื่องแบบกระชับกระชับเลยนะครับทำงานเสร็จสับเนี่ยก็ให้ไปที่คลับต่อได้เลยนะครับแต่ต้องกดข้ามไปตอนกลางคืนก่อนเด้อพอเรามาถึงคลับนะครับก็จะเกิด cutscene เนาะที่พี่โตของเราเนี่ยเข้าไปจัดการไอ้อากิระได้อยู่หมัดเลยนะเห็นแล้วแบบ เกิดสันติสุขในใจแท้ว่ะในจังหวะที่ไอ้อากิกะยืนเจ็บใจอยู่หน้าร้านนะครับพวกกิกี้เนี่ยก็รีบวิ่งเข้ามาฟ้องนะครับว่าเฮ้ย เคนจิอะไอเคนจิมันโดนซ้อมมาลูกพี่แต่อากิระมันกลับไม่สนใจนะครับพูดทำนองว่าก็เรื่องของมึงเด็ปัญหามึงก็จัดการเองดิวะกูมีปัญหาของตัวเองอยู่นะเว้ยแต่ตอนเนี้ยกูรู้ละว่ากูจะต้องไปขอให้ใครช่วยแน่ปมเยอะนะครับปมเยอะเชียวนะทั้งปมที่ว่าใครกันนะที่ไออากิกากเนี่ยจะไปขอให้ช่วยและปมที่ว่าใครซ้อมไอเคนจินะครับซ้อมแบบชนิดที่ยับเลยนะไม่รู้ว่าฝีมือใครนะครับน่าสนใจนะครับแต่ตอนนี้เราไปนอนก่อนดีกว่านะครับเช้ามาเนี่ยน้องของเราก็จะเข้ามาพูดกับเราทำนองว่าจะช่วยเราก็ได้นะแต่มันก็ไม่ทันแล้วไงให้เราไปทำงานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต่อได้เลยเลิกงานเนี่ยก็กลับบ้านไปนอนรอฉากเสียวๆเบิ่มๆได้เลยนะครับเช่นเคยครับคาวบอยก็จะตัดเอาฉากสุดแซ่บสุดเสียวของเราเนี่ยไว้ในดิสนั่นแหละนะครับมันจะอยู่ในช่องฉากเสียวสุดเบิ่มนะครับผมลองไปหาดูกันได้เข้ามาดูกันได้นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าเนาะสำหรับวันนี้นะครับคาวบอยคุงขอตัวลาไปก่อนนะครับจริงๆก็อยากใส่ยาวเบิ่มกว่านี้นะแต่กลัวว่าคลิปมันจะยาวไปไงเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสุดหล่อ